สวัสดีเนาะสวัสดีหม่เพื่อนสกูสุุสนเนาะเมื่อนี้เห้าสิพผ้าทุกคนมา,าปิดคอมทางหลัดนั่นเนองเนาะอันนี้เห้าสิมาแนน้ำคนที่วัยั่งบ่ทัานหู้เนาะหรือว่าน้องๆที่พลังศึ้ษาเห่นหูเรื่องการใส่งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนั่นเองเนาะแต่สำหรับคนที่หู้แล้วก็ต้องขอโทษขอภัยนํำเนาะอันนี้เห้าเสืผ้าทุกคนที่ว่ายั่ง ้ไทยสิว่ายังบ่ทันฮู้ว่าเฮาปิดคอมทางรัฐโดยสิว่าเฮาบ่ได้เข้าเน็ตต่อไปก็คือเขาเขาว่าเขาสตาร์ทเนาะเนาะเขาสตาร์ทเนาะแล้วเฮาก็มามาเาปิดบนี้เนาะเนาะปิดบนี้แล้วก็เฮากสตาร์ทนี้เนาะเนาะว่าเฮาปิดตามอ่าต่อไปเนาะว่าเฮาคอมพิวเตอร์เฮาก็ต้องปบนี้เนาะสตาร์ท บบนี่สำหรัแบวบิธแบบีการปิดตามหลกักการที่ว่าเฮาได้เ,เียนมาว่าซาโนะแต่ว่าทุกคนเหมนแบเฮาใช้งานไปโดนๆแล้วเนาะเฮาบ่อยากปิดเนาะแบบวิธีเดิเดมๆเนาะเฮาชิปิดแบบวิธีทางหลักด้วยกันกดปุ่มในคีย์บอร์ดนี่เนาะกดสองเถือ่อเนาะกดกดชองเถือ่เอเทากับสมาร์ทปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลยนั่นเองเนาะ นี่ห้าสิบผ้าทุกคนมาเห็นกันเลยอันนี้ก็คือขี้ขี้ลัดในการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะยังนอ๊ะฮามากดเลยเนาะกดอาร์ตเนาะีบอร์ดหน่อยเนาะกุดอาร์ตเนาะโตอาร์ตอาร์ตเนาะแล้วก็ F4 เนาะเอกดี่กดพร้อมกันเนาะกดกดอาร์ตแล้วกุด F4 เนาะกุดเอแล้วมันจะขึ้นมาอยู่ในหน้าจอเลยนะเนาะมันจะขึ้นมาว่าอ่าสัตดาวเนาะ สตาร์ด้าเลยเขากับเอาเมาส์มามาติ๊กโอเคเลยกระได้เลยนาะโอเคมันก็ปิดเลว่าเข้าสิมาเอ็นเตอร์ในคีย์บอร์ดมันกดเอ็นเตอร์นี่มันก็ปิดเครื่องเลยเนาะเดี๋ยวขับเจ้าสิมาเฮ็ดเดี๋ยวนะขับเจ้ากดเอ็นเตอร์เนาะกดเอ็นเตอร์แบบนี้เนาะเนาะเครื่องมันจะปิดอัตโนมัติอะไรเนาะห้างเพี้ยนแต่เฮ็ด กด2อครั้งเท่านั้นนะคีย์บอร์ดเนาะกดอาร์ตเอฟซีเทือนใที่หนึ่งเนาะกดอาร์ตเอฟซีเทือนหนึ่งแล้วกดเอนเตอร์เทือนที่สองกับเรื่องคอมพิวเตอร์ก็จะดับไปเลยนั่นเองเนาะอันนี้สำหรับวิธีปิดเครื่องแบบทางลัดนั่นเองเนาะสำหรับการแนะนำการปิดเครื่องแบบทางลัดของเฮาเนาะก็ได้ชุดชุดลงเนาะถ้าว่าทุกคนหรือว่าน้องงงงเฮียนที่ว่ากำลังเฮียนใหม่เออเคลียร์คลิปเฮาเป็นประโยชน์เนาะ เท่ากับผักทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองข้างห้องในเนื้อเนาะเผื่อเป็นกำลังใจในะการเห็ดคลิปเนาะเจอกันใหม่อีพีหนาเนาะ